สวัสดีครับ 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 มา สวัสดีวัยรุ่นผ้าใหม่ทุกท่านนะครับ ด้วยแรงศรัทธานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ติดตามทุกช่องทางนะฮะ ฝากติดตามทุกๆช่องทางด้วยนะครับ วันนี้นะครับมีชุดชนวนนะครับ สวยจริงๆ รายการนี้เป็นหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดนะฮะ รายการนี้มีอยู่2เหรียญนะครับ เดี๋ยวจะพารับชมทีละเหรียญ ขอทำแยกคลิปทำทีละเหรียญก็แล้วกันนะฮะ งานนี้เป็นชุดชนวนนะครับ นี่การันตีด้วยน้าป๋องสุพรรณนะฮะ สถาบัน ACI นะครับ สามารถออกบัตรได้เลยนะฮะ รายการนี้เป็นชุดนี้เป็นชุดชนวนนะครับ ผมได้มา2เหรียญนะฮะ ตอนนี้นะครับ พารายังหลักร้อยอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะพารับชมด้านในมีเนื้ออะไรกันบ้างนะฮะ รายการสวยๆแบบนี้เปิดกล่องออกมาบอกเลยว่าต้องชื่นชอบกันนะครับ ราคายังหลักร้อยนะฮะ โอ้โหครับโอ้โหใครไม่ชอบก็บ้าไปแล้ว รายการสวยๆแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ เป็นชนะจนรุ่นแรกนะฮะ ชนะจนรุ่นแรกนะครับ ชุดนี้เป็นชุดชนวนมีอยู่2เหรียญขออนุญาตทำคลิป2เหรียญเลยก็แล้วกันนะฮะ รายการที่43เนื้อชนวนผิวรุ้งห่วงเชื่อมเงินนะฮะ ลงยาจีวรตอก9รอบ จัดสร้าง500เหรียญครับ โอ้โห ดูนะฮะ ดูนะฮะ และเลขโค้ด run number 263ครับ โอ้โหนะครับ ดูไก่สวยๆนะฮะ ไก่ตาติดคมชัด สวยไหมครับ รายการแบบนี้ไม่เก็บเมียตีหัวแตกเลยนะฮะวัยรุ่นผ้าใหม่นะครับ เป็นชนะจนรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อรวยวัดมาตาพุทธนะฮะ โอ้โหนะฮะ ตอกรวยรอบเลยนะฮะ ไม่ผ่านการใช้งานเพิ่งได้มาสดๆหมาดๆเลยนะฮะ โอ้โหดูนะ รุ่นแรกตอนนี้พารายังหลักร้อยอยู่นะ ต่อไปนี้พาราจะไปแค่ไหนดูต่อ9รอบ สวยมากครับรายการนี้ ดูดวงตา โอ้โหเหรียญมีชีวิตพี่น้องเหรียญมีชีวิต โอ้โหหลวงพ่อรวยการันตีด้วยนะป๋องสุพรรณสถาบัน ACI เป็นผู้จัดสร้างนะครับ รายการนี้สวยจริงๆ ห่วงเงินนะฮะ ห่วงเชื่อมเงินนะครับ ลงยาจีวรต่อ9รอบ เดี๋ยวพาดูด้านหลังอีก1รอบ จัดสร้างเพียง500เหรียญเท่านั้น นี่ชัดเจนไหม เนื้อสวยๆนะฮะ ดูมีอะไรกันบ้าง ดู โอ้โห โอ้โห พี่น้องครับไม่เก็บรายการแบบนี้เมียตีหัวแตกบอกเลยนะ พระหวานอ๋อย จะต่อยโดนผัวตีโอ้โห เนื้อชนวนผิวรุ้งนะฮะ ต่อ9 รอบสร้างเพียง500 เหรียญ ห่วงเชื่อมเงินนะโอ้โห เก็บไว้เถอะนะครับชนะจนรุ่นแรกหลวงพ่อรวยอนาคตซื้ออนาคตไว้กันครับเป็นชุดชนวนมีอยู่2 เหรียญ จบไปเหรียญแรกนะฮะเดี๋ยวแยกทำทีละคลิปก็แล้วกันใครอยากชมเหรียญที่2ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาทำคลิปเหรียญที่2ให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่าข้างในจะเป็นเนื้ออะไรแน่ผืนนี่ของดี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 ต้องแบ่งปันนะครับต้องมาแบ่งปันกันรับชมนะฮะโอ้โหไม่อยากจะวางสวยมากรายการนี้ดูดวงตา เหรียญมีชีวิตโอ้โห ดูต่อ9 รอบ สวยงามอารามแท้โอ้โหของแท้ของแท้ของแท้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะ เพื่อไม่พลาดการรับชมรายการสวยๆนะฮะ ชนะจนรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดชุดนี้เป็นชุดชนวนได้มา2 เหรียญ คลิปหน้า เหรียญนี้ การันตีนะป๋องสุพรรณนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้จบไปนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อรับชมเหรียญหน้าอีก1เหรียญ ข้างในจะสวยงามแค่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ